やれやれだぜ。
สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับเกม Genshin Impact นะครับ วันนี้ผมมาสรุป Puzzle ที่ผมได้เล่นแต่เล่นยังไม่จบนะครับในไลฟ์ ผมก็เลยจะมาสรุปวิธีการเล่น Puzzle นั้นกัน สำหรับ Puzzle นี้นะครับ วิธีการเล่นไม่ยากมากนะครับ ก็คือมันจะมีเป็นเหมือนกับเสาน้ำใช่ไหมครับ ที่ทำการ สามารถเปลี่ยนเป็นทั้งน้ำหรือทั้งน้ำแข็งได้ โดยที่เราเลือกตัวละครมานะครับ ตัวละครที่จะทำให้เป็นน้ำแข็งก็เลือกตัวน้ำแข็งมานะครับ ส่วนตัวละครที่สามารถทำละลายน้ำแข็งได้คือธาตุไฟก็เลือกมาหนึ่งตัว อย่างละหนึ่งตัวเลยนะครับ ส่วนวิธีการเล่น ถ้าเป็นเสาน้ำนะครับ เป็นแบบน้ำมันจะทำการ ส่งแสงผ่านไปถูกไหมครับ ส่วนถ้าเป็นน้ำแข็งมันก็จะทำการสะท้อนไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ วิธีการก็คือให้เราทำการขยับเสา มันสามารถหมุนเสาได้นะครับ แล้วก็เลือกเสาไหนว่าจะให้มันเป็นเสาน้ำหรือเสาน้ำแข็ง เพื่อที่จะให้มันสะท้อนนั่นเอง หรือจะให้มันผ่านไปนะครับ ส่วนวิธีการเล่นก็ดูตามคลิปผมได้เลย ผมได้ทำไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเสาที่เป็นเสาสำหรับปล่อยแสง แล้วก็เสาสุดท้ายนะครับ ที่เราไม่ต้องไปทำอะไร ก็คือปล่อยมันไว้อย่างนั้น เสาแสงเนี่ยเราจะสามารถใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเรากดไอเทมที่เป็นตัว Z ก็คือไอเทมโบคุโซนะครับที่เราใส่ไปในกิจกรรมนี้นั่นเอง ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็น่าจะหมดลงเพียงเท่านี้นะครับ วิธีการก็ผมอธิบายหมดแล้วนะครับ ถ้าใครที่รู้สึกชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อย จะเป็นกำลังใจให้กับผมมากเลยครับ
地下にも宝箱が埋まってないかな。
เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย